ครับ สวัสดีครับ ในช่วงที่เราไปไหนกันไม่ได้แบบนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ในที่ตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็พอเดินเล่นไปเดินเล่นมาเนี่ยก็เจอกับนี่ครับ ลูกมะฮอกกานีนะครับ ที่ก็หล่นลงมานะครับ ก็มีทั้งที่แบบว่าแก่แล้ว แล้วก็ลูกปริแตกแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีลูกที่แบบว่าเกือบแตกแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกที่ยังไม่แตกเลยแบบนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาทดลองนะครับ เพาะเมล็ดมะฮอกกานีนะครับ ด้วยวัสดุปลูกต่างๆนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาแกะไอตัว เจ้า เมล็ดมะฮอกกานีก่อนนะครับ ก็ผมได้แกะแล้วลูกหนึ่งนะครับ ตัว เมล็ดก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ แกะลูกออกจากข้างในก็จะเจอตัวเมล็ดที่เป็นแบบนี้แล้วก็มีปีก ตัวเมล็ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมล็ดจะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีปีกของเขาตรงนี้นะครับ ตอนจะปลูกเนี่ยเราก็หักตรงนี้ออกได้เลย หักปีกเขาทิ้งไปได้เลย แล้วก็เหลือไว้เท่านี้นะครับ ทีนี้เปลือกของลูกก็จะค่อนข้างหนานะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างหนานะครับ แล้วทีนี้เวลาถ้าเราแกะจากตัวเนี้ยครับ เดี๋ยวเราลองแกะดู เนี่ยครับ ลูกนี้ค่อนข้างแก่มากนะครับ นะครับ เราก็จะเห็นว่าลูกของเขา เรียงมาค่อนข้าง ที่จะเป็นระเบียบนะครับ แต่อันนี้แก่มากแล้วนะครับ พอเราเอาตัวเมล็ดของเขาออกนะครับ ตัวก้านก็จะเหลือแค่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาเมล็ดที่เราจะเอามาทดลองปลูกในวัสดุต่างๆกันนะครับ วัสดุแรกก็ที่ผมจะใช้เป็นอันนี้ครับ เป็น ดินปนทรายนะครับ ดินปนทรายนะครับ อันที่สองเป็นดินผสมกับ มะพร้าวนิดหน่อยนะครับ อันที่สามจะเป็นแกลบดำนะครับ อันที่สี่จะเป็นทรายล้วนๆเลยนะครับ ส่วนอันที่ห้าเนี่ย เนื่องจากผมหาขุยมะพร้าวไม่ได้นะ ก็เลยจะใช้ ตัว กาบมะพร้าวสับ อันนี้ลองเลยนะครับ ทุกอันนะครับ ทุกวัสดุปลูกเนี่ยผมได้ ราดน้ำลงไปให้มีความชุ่มชื้นเกิดขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่เรา ลงเมล็ดแล้วนะครับ ที่เป็นทรายนะครับ อันนี้เป็นดินปนทรายนะครับ ตามมาด้วยดินปนขุยมะพร้าว แกลบดำล้วนๆนะครับ แล้วก็เป็น กาบมะพร้าวสับนะครับ เนื่องจากผมหาขุยมะพร้าวไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับ หลังจากนี้หนึ่งเดือนว่า ทั้งห้าวัสดุปลูกนี้จะเป็นยังไงนะครับผม ครับผมอันนี้ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนพอดิบพอดีนะครับ ก็ เอ่ออันนี้ผมก็เลยเอามาเรียงให้ดูเลยว่าอันไหนได้ผลน่าจะเป็นผลดีที่สุดนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยตอนนี้ที่ เอ่อคิดว่าได้ผลดีที่สุดน่าจะเป็นทรายนะครับ เพราะว่าอันนี้เฉพาะห้าวัสดุปลูกที่เราพูดถึงเนาะ ก็ทรายนะครับที่ขึ้นมาเป็นต้นให้เราเห็นเลยเนี่ยคือสามต้นนะครับ แล้วก็ที่กำลังงอกขึ้นมาเพิ่มเติมคืออันนี้เป็น ต้นที่สี่นะครับ นี่นะครับกำลังจะงอกขึ้นมาเป็นต้นที่สี่ แล้วก็ที่ผมสังเกตดูครับ เนี่ยครับข้างล่างก็จะเริ่มเห็นว่าเออมีรากนะครับทะลุออกจากรูที่ผมเจาะเอาไว้ด้วยหนึ่งเส้น นั่นแปลว่า เอ่อ หนึ่งใน ต้นที่งอกเนี่ยครับ ก็ รากน่าจะทะลุทะลวงลงมาถึงข้างล่างเลยนะครับ แต่ว่า <coughs> แต่ว่าที่ออกมาเป็นต้นแรกคือ เอ่อ คือต้นนี้ครับคือต้นที่ใช้ วัสดุปลูกเป็นแกลบนะครับออกมาเป็นต้นแรกนะครับแต่ว่า อันที่สองกับที่สามเนี่ยออกมาทีหลังนะครับนี่ก็คือต้นที่สองที่สามนะครับออกมาทีหลังเอ่อ ที่ใช้ทรายเป็นวัสดุปลูกนะครับ ก็อันนี้ออกมาทั้งหมด สามต้นนะครับ นะฮะอันนี้เป็นสามต้น แล้วก็อันต่อมาครับอันต่อมาเป็นเอ่อ ดิน ดินที่ผสมกับ ขุยมะพร้าวนะครับ ต้นนี้เนี่ยก็เอ่อออกมา ไล่เลี่ยกับของทรายนะครับแต่ว่าออกมาแค่ต้นเดียวนะครับแต่ว่า เท่าที่สังเกตเนี่ยความสูงของต้นนี้จะมาช้านะครับ ความสูงมาช้าแต่ว่า ตัวลักษณะของลำต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูแข็งกว่า อันอื่นๆนะครับ เนี่ยตัวลำต้นค่อนข้างใหญ่และแข็งกว่านะครับ ก็คิดว่าน่าจะอาจจะเป็นเพราะสารอาหารในดินหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นขุยมะพร้าวอย่างเดียว เมื่อเช้าที่มาดูเนี่ยนะครับเมื่อเช้าที่มาดูเนี่ย ตัวยอดเขายังอยู่อยู่เลยนะครับตัวยอดอะยังติด เป็นต้นไม้ที่ต้นอ่อนที่สมบูรณ์อยู่เลยแต่พอช่วงเย็นนะเนี่ยครับมาดูจะถ่ายปรากฏว่า ไม่รู้ว่าโดนตัวอะไรจัดการไปอะครับเนี่ยครับ ตัวยอดก็เลยอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวต้น เป็นแบบนี้ก็คือขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่า เมื่อเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดหรือเปล่า นะครับ แล้วทีนี้ นะครับ ก็อาจจะลองดูเม็ดอื่นๆนะครับ เม็ดแรกเหมือนมีรอยแทะรอยอะไรด้วยขอหยิบเลยนะครับ อ๋อไม่รากไม่ออกด้วยนะครับ แล้วก็มีรอยแทะรอยอะไรด้วยนะครับ เม็ดที่สองก็เหมือนกันครับ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เม็ดที่สามก็เหมือนกันครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เอ่อ ก็เหลือหนึ่งต้นกับอีกหนึ่งเม็ด แปลว่าหายไปเม็ดหนึ่งด้วยนะครับ น่าจะโดนอะไรเอาไปนะครับ อันนี้ที่ อ้าว อันนี้มีรากนะครับ มีรากออกมาด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยว ผมว่าอาจจะเปลี่ยนวัสดุให้เขาแล้วกันนะครับ เอาไปใส่กับแกลบแล้วกันนะครับ จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้พักไว้ก่อน แล้วก็มาดูอันที่เป็นดินนะครับ อันที่เป็นดินเนี่ย เอ่อ จะมีขึ้นมาแค่ต้นเดียวนะครับ คือต้นนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ยครับ มาช้าด้วยแล้วก็ขึ้นช้าด้วยนะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีลำต้นที่น่าจะใหญ่คล้ายๆกับอันที่เป็นดินผสมขุยมะพร้าวอะครับ มันก็อาจจะเป็นเพราะสารอาหารในดินมีมากก็ได้นะครับ เลยทำให้ต้นใหญ่นะครับ แต่ว่าในการเพาะเมล็ดตอนแรกเนี่ย ผมขอสรุปเลยแล้วกันว่าใช้วัสดุที่วัสดุปลูกที่โปร่งเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ วัสดุปลูกโปร่งดีกว่า ทำให้ต้นอ่อนขึ้นเร็วกว่า แล้วเราค่อยเอาต้นอ่อนที่ได้ครับ ไปลงดินน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็สำหรับการทดลองปลูกมะฮอกกานีด้วยวัสดุปลูกต่างๆ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง MorMan Channel ให้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันสำหรับ อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ